เข้าแล้วมันจะเล่นได้เลยนะ และลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิม เข้าเกมก็เหมือนเดิม นี่ น้องจะสอนนะ X ก็คือยกเลิก C ก็คือดูของ Z ก็คือยืนยัน นั่นกด Z ไปเลย Undertale อันนี้ โอเค เอ็กซ์ ดี ครับ ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดี
แซนดิตั้งชื่อแซน
ลิงก์อยู่ใต้คลิป เหมือนอ๋อเกิดมาที่ที่ไหนสักแห่งไปฟาวี่ลิงก์ชื่อฟาวี่นะฉันไปมั่วนิดหน่อย ไม่เป็นไรใช่ไหม
ลูฟี่
ขี้เกียจคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปโหลดกันเลยไปโหลดกันได้ ลิงก์ลิงก์ใต้คลิป